สวัสดีค่ะพี่น้อง Seven High-LOw Production สิพาไปเบิ่งลูกของเจ้าอ็อกฟอร์ดนะคะ ตัวนี้ซึ่งอ่าแม่เป็นลูกของซีวายแม่นบ่เกิดตัวนี้อายุจักเดือนเหรอคะ
ตัวนี้สิบสองเดือนครับหนึ่งปีหนึ่งขวบ
สิบสองเดือน ลูกชายออกเอ้ยลูกลูกสาวนะคะลูกสาวอ็อกฟอร์ดนะคะ
ครับ
ผู้ใดที่ผสมอ็อกฟอร์ดนะคะกับสิได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็นหลายๆคนผสมอ็อกฟอร์ดนี่ลูกออกมาเนื้อหนังดีแทบทุกโตเลยนะคะ นี่ ให้ชมจ้า ตัวนี้ปล่อยวะนี่ค่ะห้ามมีคนขอแบ่ง
ตัวตัวนี้จะขอใบเดินประกวดก่อนครับ
เอาไว้เดินประกวดก่อนนะคะไซไซแม่ค่ะ
แม่แม่อ๋อแม่จะอยู่คอกแม่พันธุ์ในบ้านครับ
อ๋อ
ตัวแม่
อันนี้แยกออกมาแล้วนะคะ
แม่เขาจะท้องออกฟอร์ดที่เราครับ
ท้องออกฟอร์ดเหมือนเดิม พี่เลยใส่ออกฟอร์ดด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูกยุคอกนั่นนะคะสองตัวเข้ากับสีแดงงัวแบบนี้นะคะพี่น้อง ฝากเกษตรกรนะคะออกฟอร์ด น้ำเชื่อขายจังไหนคะ น้องเกอร์
ครับ
น้ำเชื้อออกฟอร์ดจำหน่ายยังไงบ้าง
อ๋อ ตอนนี้ขายชุดละห้าพันสิบสองหลอดครับ
ค่ะเฮากับมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเนาะ
ครับ
คันหาหาหมอผสมมาพอติดต่อสอบถามโชคและมีดฟาร์มได้นะคะเพิ่นก็สิบอกพิกัดว่าน้ำเชื้ออยู่กับผู้ใดแน่นะคะ
ครับ
ฝากไว้แล้วกันจ้า น้องเกิดมีหยังสิฝากบ่
ก็ถ้าสนใจแม่พันธุ์หรือว่าสนใจน้ำเชื้อก็เข้ามาเบิ่งที่หน้าฟาร์มกันเลยก็ได้ครับ
ที่ไหนคะ
ที่อ่าหน้าร้านจะเป็นที่บ้านหันครับโชคเนรมิตฟาร์ม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ฟาร์มจะอยู่อีกแห่งหนึ่งครับ เป็น เป็นห่างจากตัวหน้าร้านห้ากิโลเมตรครับถ้ามาบ่ถูกก็โทรหาได้ครับผม
เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สองหกหนึ่ง ห้าห้าสองเก้า
ขอบคุณค่ะ สามารถมารับชมได้นะจ๊ะอยู่นี่มีแม่บอกหลายนะคะ แบ่งนำ
ครับผม
หลายโตที่เพิ่นแบ่งนะคะมีแต่โตงามๆนะคะ ราคาสอบถามได้
ครับ
ต่อได้นะคะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ